เอา อันนี้ครับ อันนี้ไอ้มอนนะครับ ตะกี้ตาเขียวอยู่เหมือนเดี๋ยวนี้ก็คือแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอพ่อปลา อ๋อ ปลากินเต็มปากครับไซโลครับ โอ้พี่หันหน้าแบงนี่นะ ปลากินเต็มปากครับไซโลครับ โอ้พี่หันหน้าแบงนี่หน่อยเหรอ โอ้ตาบะเขียวดะไอ้เดี๋ยวกันนะครับ
อื้อหือ
เดี๋ยวก่อนพี่ ไปฟังตักเจ้าก่อนฟังตักเจ้าก่อน เฮ้ย โดนแน่ โดนเตะ โดนผมเนาะ โอ้อันนี้แดงปึงจึงปึงเลย โอ้โห โป่งลงมาเลยวะ โหดเกิน ได้คลิปแล้วผมได้คลิปแล้ววันนี้ ของเปิดสัก 90% อ่ะ ดู โอ้อันนี้โลไป โต ขอดูป่าครับเนาะอันนี้11 โมงเนาะ อันนี้ป่าของโปรสันนะครับโปรสันนะครับ
โอ้
ปอดประมาณ15-16 ตัวนะครับ ใส่เบอร์นะครับ
จัง
ยังมาถึงเที่ยงเลยนะครับนี่
จังคือตะแกนะไป
แค่เกินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะประมาณกี่กิโลนะครับ
ยกวางเลยเนาะแล้วก็
เดี๋ยวมาลองดู ได้ครับพี่ โอเค2 โลครึ่งเนาะอันนั้นเนาะ18
8
18
17 16 15กึ่ง
15
15กึ่ง
เจ้านะครับไอเลนะครับ ไอเลนะครับ
นี่อันนี้ลง
เจียงดาว อันนี้
15 15ลงหู
เหลือ 13
15 เหลือ13
เหลือ13
โอเค อันนี้ขายปลากันเกินตอนนะครับ
เหลือ9เลยอ่ะ
13กับ15 โอ้
13โล
ครึ่งวัน ย่อกันแล้ว
ดูเนอะ
สุดยอดครับ
13 15 100